ไงวะ
สบาย
ใหญ่แล้วเนาะมันใหญ่ยังไง
โอ้
วันนี้เป็นแขกมาของ
โห
บ่ครับ
บ่ได้ยินเสียงแขกกันบ่หันติ
ใช่ละ
โอ้พี่พี่พี่
โอ้
ได้ละ
ดอกแรกคืออยู่ว่ะ
พอกัน ก่อนเด้อ
เอาถุงมาถุงมา
หาตัวแล้วตัว
ระวังเด้อตุ่ม
เห็นเมย์ก่อน
ไปปะ ไปด่ากูอื้อรถ
โอ้มันก็ตาบอดเนาะว่านี่ <laughs> พ่อสมตอมนี่แหม่
โอ้เนาะ
โอ้ย
มาเด้อสนอง
สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับผม
บอกคนเขาตะกติกน้ำเนาะ
มื้อนี้นะครับก็สิพามา เอาปลาขึ้นไปขายครับ จักสิได้บ่ได้ครับผม
โอ้นายแห้งเด้
<laughs> นายแห้งนี่สิ
มาตามปูนแจ็คแต่แปะรัวมา
เอาตามคนแจ็คสเปโร่ไปครับผม
เอาเบิ่งฤาษีตัวน้ำได้ครับ
<laughs> ฤาษีตัวน้ำ
ดังก่อนบ่บาดทางใด
ได้ครับ
ดังก่อนบ่
ตัดก่อนก็ได้ครับ
ตัดฟังเลย
ตัดไปทีละหน่อยแล้ว
มื้อนี้ตั้งใจนะครับสิเอาปลาออก
ตัวนี้ก่อนบ่
ให้เบิดครับ
ตัดเครื่องดีกว่า
พวกเทิงปลาบึกใหญ่ที่ค้างอยู่ในนี้4ตัวก็สิเอาออกเลยครับถ้าได้ส่ำใดก็เอาออกปลาสวายปลากระโห้ นะครับเอาออกเลยมื้อนี้ ยายบอกว่าอนุมัติแล้วเอาปลาไปขายได้ ครับมื้อนี้ก็เลยสิลงเพราะว่าสิถ่ายซ้ำถ่ายบ่อแล้วครับเอาออก แล้วก็ หาปลาใหม่มาปล่อยครับ เดี๋ยวเตรียมแหเตรียมหยังเตรียมดังกงดังกักไว้ก่อนครับผม ตอนนี้ก็ โอ้เตรียมเสือไม่ลงน้ำเลยไปบัด
หน่อยเนาะมันเป็นเฮียกันเนาะ
<laughs>
เก่ามาเฮากับเปลี่ยนจ้ะ
เออ
เบิกไหม
เบิกไหมเนาะ
เก่ามากับเบิกไหมเตี้ย
เก่ามากับเบิกไหม ง่าย
เสือเพื่อฉันนี่มีแต่ของมีแต่น้ำแม่นเนี่ยได้ใส่นี่ <laughs>
ใส่ม่วงก็ได้ป่ะใส่ม่วงกับคิวครับ
โอ้ดังกัก กักดังกันครับผมตอนนี้ เอามันคือว่าใส่อันแมสลงน้ำ มุดเนี่ยมุดน้ำไหม
บับมีอยู่
เออ เอาแมสลงน้ำนั่นไหม
รักมันได้เดี๋ยว
มีดแต่มานำบ่
เอามาอยู่ครับ
โอ้โหรักอยู่
เดี๋ยวรักอยู่ฟังตรงข้ามมี
บ่สุดสมบัติ
<laughs> โอ้ยเขาเอื้อนกักดอกจังซี่
เบิดบาด
บ่
ก็ได้ครับ
ฮะ
ต้องไม่อีกก็ได้
ลุงไปกับเปียกกันตัว
เอาสิลงน้ำอยู่ไหมโอ้ยสร้างว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ สิบ่ได้เอาด่างเขียวมาลงอีกบ่
หารักมาก่อน
ก็สุด
ตูมหาไม้ไฟมันนี่ตูม
แม่น พูด
เอาขึ้นสุดเลยทางนั้นเดี๋ยวเอา
รักส่งนี่ไหมนะครับส่งย่างไม่อีกหน่อยครับ นี่ถึงนี่ สี
ซ้ำเก่า กักแบบบ่ไล่เลยป่ะ
ทำแล้วบัด
ตามแล้วนั่นหมุนนั่น สิบ่เปียกบ่บัดนี้
ไอ้ยอดจำอีกเอาละ
เอาปลาทางก็นั่นเอาสั่นขึ้นเอาไม้หุ่นกันบัด มาสองลำเลยเด้อ
น้ำคือเย็นดีแล้ววะ
เย็น เป็นไง
ก็เอาอันนี้ไปกาคุณกว้านตรงกลางจังหาอันนั่นมาใส่ตัว
ถ้าขนมมีเตียวเอาข้าศอกไอ้ตัวว่าเฮากัดยังเทิงฟังหุ่นไหม
ไปครับผมเดี๋ยวกักด่างจะข้าวกันครับ มาครับตอนนี้นะครับด่างกักเสร็จเรียบร้อยครับ น้ำแม่นลงวานดอกแรกเลยมัวแต่เอาเฮียไปกัก มองวางนี่ครับ
ว่าไทยอื่นก่อนเนาะ
ไพ่แล้วไพ่จวดๆละ
ไอ้ที่ไก่เนี้ยเนี่ย
จักเมื่อนั้นนั่น เสียงนั้นอยู่เด้อแม่ เสียงนั้นอยู่เด้อทำว่าของกับปัน
สบาย
ฮะ
สบาย
สบายวะ
ผม
อยู่แล้ววะ
ต้องผมเนี่ย
เอาเลยเอา
ไปยังไปยัง
ก็สบาย
สบายปะ
สบายวะ
ไงวะสบาย
ใหญ่แล้วเนาะมันใหญ่ยังไง
โอ้ โห
วันนี้เป็นแขกมาเหมือนกัน
บ่ครับ
ไม่ได้ยินเสียงแขกกันว่าหันเต้
โอ้พี่พี่พี่
โอ้ ดอกแรกคืออยู่ว่ะ
ก่อนเด้อ
เอาถุงมาถุงมา
หาตัวละตัว
ระวังเด้อตุ่ม
เห็นไหมก่อน
ไปปะ ไปด่ากูอื้อรถ
โอ้มันก็ตาบอดเนาะว่านี่ <laughs> พ่อสมตอมนี่แหม่
โอ้เนาะ
โอ้ย
ถ้าซุ่มก็ยังเอาซ้อมน้อยๆนึง
เฮียน10 ศอกว่านแตกอยู่3 ศอกเนาะ
ใช่แล้วบ้าน
เห็นบ่ล่ะ
บ่
มันปีนเฮียออกแล้วบ่
บ่
ติด
บ่แห้งทำได้ดอกตัวบ่ใหญ่
เหยียบถืออยู่
ตัวบ่ใหญ่ปานใดแม่นบ่
5-6 โลนี่
บ่เด้อ ปลา4 โล
เห็นไหม
เอาให้อยู่เด้อกำหางเด้ออย่าไปกำหัวเด้อปลาใหญ่นะ
ทำหัวเลยแล้ว
มึงไปได้
<laughs> โอ้ขี้เดียดเด้อเซียนเบ็ดว่าเอาปลาดิ
อยู่แล้ว
เออเออข้างหลัง
ระวังอย่าให้มันออกเด้อ
โอ้ เดี๋ยว สอง จะวางไง
โอ้ ไอ้ยกขึ้นมึงด้วย โอ้ตาบอด
อ๋อของแท้เนาะเขาวานเนาะ
โอ้โหโอ้โห
ยืนอยู่ห้องมึงละกู เนี่ย อีหนากูเด้อ
แป้เลยเสียบย้อนอยู่ดินี่ โอ้ บัดได้เนาะ
กินง่ายๆเห็นอยู่
เออ ก็มาติดง่ายๆจังซี่เนาะ เอา พากันไล่เฮียงเดี๋ยวนี้
มันหมุน
เดี๋ยวไอ้เฝ้าอิน ตั้ง โอ้บาด
บ่ครับ
แม่นเหรอ
บ่แม่น
เอาขึ้นมาซะก่อนนะ
มันหมุนสองรอบ มันบ่แม่นอยู่
เอามาซะก่อน
มันถือท่าปีนบ่นะ
ได้มาของ
ของทั้งหลอกบ่
กลางแหลำปานนั้นเนาะ
ไม่เอากันนะ
มันเป็นตาเอาบ่ล่ะฮะนี่ อีกเกือบฮอดจอมเนาะลองมึงตัว
โอ้ ดอกแรก
ปาดโถ่
มาน
ต้องงุ่มสางอยู่สองมือบ่ได้นะ <laughs> สางอย่างเงี้ย
เดี๋ยวๆออกละตูมทางน้ำแม่นน่ะ
มาผมหลด อันยังว่า
โอ้ คืดยากยามสิเอาออกเด้บาดนี้
เขาหัวเลยบ่ เขาได้อยู่แต่ก็หกให้เขาได้อยู่เหมือน
ก็โหนว่ามีเงียงเด้บัดออกนะ
เอาเนี่ยไล่ออกทีละหน่อย
ระวังหน้าแข้งเด้อ
ระวังปากขา ปาด บอกคุณยายมาออกเลยบาทนี้ เจิมแล้วครับผมตัวแรกครับ
ไว้แค่นี้ไปครับ
มันไปนั่นตัว
เนี่ยแหละเอาใส่ผิดนะ
เนี่ยเฮ็ดนี่ไล่มองได้บุนี่
เอาพี่เอาผมขึ้นนะ
มันยังเนาะบัดนี้เนาะ
มึงเอาเด้อ
เอาตัวเดียว
โอ้จะพากันเฮ็ดอีหยัง
ตัวเดียวคุ้ม
เอาแต่อันสายพี่อีเนี่ยมึงไปซีดเบ็ดมันฟูมึงเฮ็ดจังได หึ ยามสายพี่อีมึงฟูมึงเฮ็ดจังไดบัด
ตัดกินแม่งเลย
ไฟจูดแล้วล่ะ
เอาคือดี
เออเจิมแล้วครับตัวแรกครับผม นี่เอาใส่ละถุงด่างนี่ ไปเดี๋ยวหากันต่อครับ
หนุ่มด่างไม่อยู่แล้วกัน
กากด่างไว้ละ ไอ้ตูมห้อง
ฮะ
วานเฮียตัว โอ้ไปสร้างก่อนวะ
เป้าแม่
ชั่วโมงนึงที่แล้วมัน
เฮ็ดบาปหน้าร้ายดิ
บ่ได้เฮ็ดนำกันง่ายแล้วนี่
แต่เป็นเบียดนั่งไปนั่งมัน
เอาบาทนี่ ปลาตัวหนึ่งครับสร้างอีกชั่วโมงหนึ่ง คุ้มอยู่ดอก
มันหนักสุดหมองนี้กับหมองใดหั่นล่ะ หมองที่มันหนักสุด
มันลงมันผลเบิดเด้งาใหม่ หมองนี้ก็ต้นซ้ำซาลงนะครับเนาะ